จริงๆการจะรีโนเวทบ้านเนี่ยควรจะทำการบ้านซะก่อน อย่างยิ่งคอนโดเนี่ย26 ตารางเมตร เราจะรู้เลยว่ามันมีพื้นที่อะไรบ้าง เราสามารถที่จะทำบนตาราง Excel เราได้เลยว่า ถ้าเป็นพื้นเนี่ยตารางเมตรละเท่าไหร่ เอาวัสดุก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะเหลือค่าแรง ค่าแรงเนี่ยมันจะแปรผันมากเลย ผมเชื่อว่าห้อง 26 ตารางเมตรเนี่ยถ้ารีโนเวทดีๆเนี่ยเลือกวัสดุก่อสร้างดีๆเนี่ยไม่กี่หมื่นบาทนะครับ แต่เราสามารถทำได้ตั้งแต่หลักต่ำกว่า 20,000 ก็ได้ มันอยู่ที่วัสดุที่เราเลือก ผมวิทูร สุริยวนากุลนะครับ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสยามโกลบอลเฮาส์จำกัดมหาชน วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการรีโนเวทห้องนะครับ เป็นห้องคอนโดนะครับเพื่อจะเป็นไอเดียหรือเป็นแนวทางสำหรับผู้ฟังนะครับเพื่อจะนำไปใช้นะครับ อันดับแรกสำหรับคนที่จะทำการรีโนเวทเนี่ยจะต้องกำหนดงบประมาณ แล้วก็กำหนดโทนสีของห้องว่าเราอยากจะได้สีอะไร เพราะว่าการทาสีในห้องที่รีโนเวทเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลืองมากนัก เพราะมีสีเก่าอยู่แล้ว แล้วถ้าสีไปในโทนเดียวกันเนี่ยนะถ้าทับไปก็แค่ความสะอาดเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นกระเบื้องปูพื้น อันนี้อาจจะต้องมีงานรื้อ หรือถ้าไม่รื้อก็ปูทับได้ มันอยู่ที่ระดับประตูที่เรามีอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นพวก WPC อาจจะไม่หนามากนัก อันนี้อาจจะไม่ต้องไปรื้ออะไร อันนี้มันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะ WPC หรือกระเบื้องเนี่ยมันก็จะมีหลายโทนมากเลย เจ้าโทนสีเทาโทนอะไร แต่ราคาไม่ได้แตกต่างกัน แต่อย่าลืมติดบัว ที่สำคัญวันนี้รีโนเวทห้องเสร็จเรียบร้อยทำห้องให้เป็น IoT ซะ สวิตช์เราก็สามารถควบคุมทางไกลได้ อะไรต่างๆเนี่ยผมก็แนะนำให้เตรียมเอาระบบ IoT ไปใช้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มาก เราสามารถเปิดปิดสวิตช์มาจากข้างนอกได้ เราสามารถเปิดปิดแอร์จากทางไกลได้ พวกนี้มันเป็นสิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยสบายขึ้น บางทีเราลืมปิดแอร์ เราสามารถจะดูได้เลยว่าแอร์มันเปิดปิดหรือเปล่าตอนนี้ หรือเรากำลังจะมาถึงห้องเราเปิดแอร์รอไว้ก่อนก็ได้ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ การรีโนเวทเนี่ยถ้าเป็นห้องคอนโดไม่มากก็เพียงแต่ว่าจะเปลี่ยนชักโครกหรือเปล่า ชักโครกปัจจุบันนี้ก็มีให้เลือกมากมายเลย ถ้ายิ่ง เจ้าของบ้านเนี่ยสามารถทำ DIY ได้ ก็ยิ่งอาจจะประหยัดไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นทำเองได้เนี่ยงบไม่แพงเลย ถ้ากระเบื้อง ตีซะว่าตารางเมตรไม่เกิน 300 ห้อง 30 ตารางเมตรก็ 9,000 บาท สีผมก็คิดว่าในห้องนั้นก็น่าจะประมาณสักไม่เกิน 3 แกลลอนนะ ก็ประมาณ 4,000 บาท ทาเองก็เอาเสาร์อาทิตย์ทา แล้วก็อย่างอื่นก็ปรับได้ ถ้าจะเปลี่ยนประตู ประตูก็อยู่ในงบประมาณสัก 2,500 พร้อมคิ้ววงกบเอาให้สวยเลย ใส่ลูกบิดที่เป็น ลูกบิดดิจิตอลเข้าไปหน่อย ก็จะทำให้เกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นแนวคิด ส่วนเรื่องการแต่งบ้านผมว่าวันนี้วัสดุก่อสร้างไม่ได้แพง อันนี้เราไปเลือกได้แล้วจะสามารถที่จะตั้งงบประมาณได้ ต้องเรียกว่า Global House เราเริ่มตั้งแต่การสร้างบ้านเลย เรามีเหล็กเส้นนะครับ เรามีลวดผูกเหล็ก เรามีปูนซีเมนต์ เรียกว่าเริ่มตั้งแต่งานฐานราก จนงานโครงสร้างเสร็จเรียบร้อย ก็เป็นงานตกแต่ง งานตกแต่งไม่ว่าจะเป็นงานสี งานปูกระเบื้อง งานสุขภัณฑ์อะไรต่างๆ พวกนี้มันมีครบอยู่แล้วครับวันนี้ Global House เราก็เปลี่ยน รูปแบบใหม่ เพราะ generation ของลูกค้าเราก็เปลี่ยนไป เรามีทั้งงานที่สร้างใหม่กับงานที่จะ renovate บ้านของตัวเองนะครับ จริงๆวันนี้ต้องยอมรับว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือ generation เนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไป ตอนที่ผมเปิด Global House เนี่ยลูกค้ากลุ่มใหญ่เนี่ยเป็น Baby Boomer ปัจจุบันเนี้ยลูกค้ากลุ่มใหญ่จะเป็น กลุ่ม Y กับ X แล้วเราก็จะเห็นไปทุกๆ 5 ปีเนี่ย Gen X ก็จะค่อยๆจะลดไปก็ Gen Y เพราะฉะนั้น Gen Y ก็จะมีวิธีการตัดสินใจค่านิยมของ Gen Y อีกแบบหนึ่งพอเราเห็น Gen ที่มันเปลี่ยนไปเราถึงต้องรีบมาปรับปรุงร้านของเราตั้งแต่ปี 60 นะครับ ระบบการขายเรามีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ การชำระเงินเนี่ย Payment Gateway ของเราเนี่ยเรามีทางเลือกรับชำระบัตรเครดิตทุกบัตร รับชำระด้วย QR Code โดยเป็น QR Code แบบ Real Time นะครับขึ้นมาบนหน้าจอ จะให้ลูกค้าสแกนเราหรือเราสแกนลูกค้าก็ได้นะครับ เราก็ยังมีเคาน์เตอร์ที่เป็นเคาน์เตอร์ self checkout นะครับ ถ้าลูกค้าบอกซื้อของชิ้นเดียวก็ชำระเงินด้วยตนเองก็ได้นะครับ สาขาร้อยเอ็ดเนี่ยก็เป็นสาขาต้นแบบที่เป็น digital store เรานำดิจิตอลมาปรับปรุงใช้ในสาขาเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เพื่อตอบโจทย์ให้ลูกค้าที่มาเดินช็อปในร้านเราเนี่ยให้มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้น วันนี้ทุกสาขาเราปรับปรุงใหม่เราติดแอร์ทุกสาขานะครับ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของ Global House ผมคิดว่ามันก็เป็นไปตามเจนที่มันเปลี่ยนไป
รอเพียงใครต่อใคร ไม่มองดูข้างใน